ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยที่ต้องการตัวช่วย เดินทางมาห้องน้ำก็นั่งรถเข็นมาค่ะ นั่งรถมาค่ะ <laughs> Two wheel ค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยนี่ค่ะ walker ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะตัวช่วยปิดประตู เพื่อที่จะไม่ได้เอื้อมไกล เราก็ใช้นี่ค่ะ สายชาร์จแข็งๆ จะได้ดึงง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไม่งั้นเราต้องเอื้อมออกไปดึงอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ตัวเนี้ยค่ะ ที่ล็อกมือจับอะค่ะ แบบนี้ไม่ต้องเอื้อมไปจับดึงเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยของมนุษย์ล้อ <sighs> อยู่บนเตียงนานก็เบื่อ ก็ออกไปข้างนอกมาหน่อย กลับเข้าเตียงอีกแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ 9 โมงเลยค่ะ เพิ่งจะ 7-8 โมงแล้วค่ะ 7 โมงกว่า 8 โมง ไม่รู้นะ ประมาณ หนึ่ง สอง อึ๊บ ตอนนี้เวลา is โอ้ 7 โมงกว่าเองค่ะ 7 โมง 46 โอ้ ไม่น่าละ เขายังไม่ตื่นกันเลย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ กลับเข้าที่นอนอีกที <laughs> สวัสดีค่ะ